โรงแรมกักตัว ASQ ราคา 300,000 บาทเลยเหรอเนี่ย โอ้โห ยาวไปอีกตึกหนึ่งเลยคุณผู้ชม ตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง เจฟฟี่กำลังจะบอกลาเมืองทอง ตอนนี้เจฟฟี่อยู่ในสนามบินแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจฟฟี่ไปเช็คอินแล้วนะ Welcome to Thailand. โอ้โห อลังการงานสร้าง เข้าโรงแรมแล้วจ้า
Presidential Suite นะคะ นี่จะเป็นคีย์การ์ดสำหรับเข้าห้อง
คีย์การ์ดรูปเราเลยเหรอ
กลับได้เป็นของ souvenir ให้เลย
โอ้ย conrad เลิศมากเลย
เดี๋ยวหนูพาขึ้นไปเจอพยาบาลก่อนนะคะ
ได้ค่ะ ตอนนี้ขึ้นมาชั้น 32 สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะฝากอ้าปากนิดนึงนะคะ โอเคเก่งมากค่ะ ขออนุญาตนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณพี่กุ๊กเก๋พาเช็คอินมาน่ารักมากเลยอ่ะ มีรูปเจฟฟี่ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าห้องเจฟฟี่อลังการขนาดไหน และนี่ก็คือเป็นคีย์การ์ดเอาแล้วนะทันทะเด ว้าวอลังการมากเลย และนี่ก็คือห้องน้ำแรกค่ะคุณผู้ชม ห้องนอนของเจฟฟี่ โอ้โห ยาวไปอีกตึกหนึ่งเลยคุณผู้ชม อันนี้ห้องนั่งเล่นเอาไว้ไลฟ์อันนี้ห้องคุยกับป๊าป๊าหมามาอันนี้คือมินิบาร์เผื่อมาเปิดปาร์ตี้คนเดียว conrad น่ารักมากก็กระลานตัว นอกจากห้องจะอลังการงานสร้างยิ่งใหญ่ตระการตาสวยงามบริการดีเวอร์ขนาดนี้แล้ว เขายังวาดรูปดิฉัน Welcome to Conrad Bangkok คุณเจฟฟี่ มีเหมืองทอง มีทอง มีระเบิด โอ้โห เฮ้ย ประทับใจอ่ะ มีไมโครเวฟไปด้วย โอ้โห มีเตาอบ และอันนี้ก็คือห้องประชุม มานั่งคุยคนเดียว <laughs>
ห้อง Presidential Suite ของโรงแรม Conrad Bangkok บนชั้น 32 ที่กว้างขวางโอ่อ่าไปกว่า 238 ตารางเมตร พร้อมห้องนั่งเล่นที่แยกเป็นสัดส่วน ห้องนอน ห้องครัว ห้องประชุม ห้องรับประทานอาหาร เติมความสดชื่นในห้องอาบน้ำพร้อมอ่างจากุซี่ และที่เก๋ที่สุดนั่นก็คือ เครื่องออกกำลังกาย ที่พร้อมเปิดฟิตเนสส่วนตัวในการกักตัว 14 คืน 15 วัน ราคาการกักตัวครั้งนี้ 300,000 บาท
วันวันหนึ่งดิฉันทำอะไรบ้างนี้ และสิ่งที่เจฟฟี่จะทำนะคะตะดาน จะใส่แต่มันยับยู่ยี่เลย ต้องรีดผ้า สารภาพนะ งานบ้านงานเรือนไม่ค่อยเก่งอะ เหล็กหลุดอะ หลุดได้ยังไงอะหนูไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ยไม่มีที่ให้เสียบอะเราต้องไปรีดที่อื่นนะคุณผู้ชม ว้ายว้ายไม่ไม่ไม่ <laughs> รีดไม่เป็นรีดไม่เป็นอะดูดิดูดิน้ำมันออกมาไม่เอานะไม่อะ <laughs> รีดยังไงรีดไม่เป็น
Thousand years later.
ตอนนี้เจฟฟี่ jet lag jet lag คือการที่ปรับเวลาไม่ได้ มันก็ไม่ปรับสักทีอ่ะ นี่แหละปัญหาชีวิตของเจฟฟี่เรารีดเรายิ่งรีดยิ่งยับอ่ะ หนูท้อ เอาเก้าอี้มานั่งรีดได้ไหม ขอเราเก้าอี้มานั่งรีดก่อน จ้างรีดจ้างซักไม่ได้นะคุณผู้ชมการที่เรากักตัวนี่คือใครก็เข้ามายุ่งกับเราไม่ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าทำผมไปถ่ายรูปกันคุณผู้ชม วันนี้มาดูกันว่าเจฟฟี่จะทำผมทรงอะไร อ่ะหวีหาย ทาดานเรียบร้อยได้มาสองข้างแล้วนะ เนื่องจากว่าเจฟฟี่ขี้เกียจใช่ไหม วันนี้จะถ่าย2ชุด ก็คือชุดแรกก็จะเป็นอย่างนี้ ปล่อยผมลงมา แล้วก็อันนี้คาดไว้ แล้วชุดที่2ก็ค่อยรวบขึ้นอย่างนี้ เป็นไง สำหรับคนขี้เกียจอย่างเรา อย่างนี้ได้มาแล้วปุ๊บรวบไปข้างหลัง เรียบร้อย ปะเดี๋ยวไปดูว่าเจฟฟี่ถ่ายรูปยังไงนะคุณผู้ชม ไปดูชุดกักตัวเก๋ๆเก๋ๆเก๋ๆของเจฟฟี่กันเลย ตอนนี้เจฟฟี่จะมา review การกินข้าวในที่กักตัว ตึงตึงห้ามก้าวขานะ เราเล่นไม่ถึงขนาดนั้น และนี่คืออาหารที่เราสั่งทุกวันค่ะ เช้าเที่ยงเย็นเราก็จะไปครัว แล้วก็เอามาจัดสวยงามเพื่อที่จะถ่ายรูปเก๋ๆเก๋ๆเก๋ๆ เดี๋ยววันนี้จะมารับบทแม่ครัวนะคะคุณผู้ชม เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างกว่าจะได้กินไม่ง่ายเลย มาอย่างที่สอง จบงานนี้เจฟฟี่เปิดร้านอาหารได้เลย แต่ยากกว่าการจัดคือการล้าง วันนี้เรามาดินเนอร์กันนะคะ กินไปเมาไปก็จะถือว่าคุณผู้ชมเป็นเพื่อน อยู่คนเดียวนอกจากจะ entertain เปิดปาร์ตี้คนเดียวแล้วนะ มีไลฟ์เนี่ยแหละที่คุณผู้ชมอยู่เป็นเพื่อนอะมีไลฟ์เนี่ยแหละที่คุณอยู่เป็นเพื่อนอะ กินข้าวเสร็จอะไรเสร็จก็เตรียมไลฟ์ไลฟ์เสร็จแล้วค่อยไปล้างจาน ถ้าล้างจานก่อนเดี๋ยวหมดกำลังใจ
ยากกว่าการจัดคือการล้าง
อาหารที่นี่เมนูเยอะมากกไก่กันตูมีแบบทุกประเทศเลยอะคิดถึงอาหารไทยคิดถึงเมืองไทย ได้เวลารับบทแม่บ้าน ปกติถ้าเกิดว่าไม่ได้อัดคลิปก็จะเปิดเพลงแล้วก็จัดปาร์ตี้
เอาเลขเข้ามาเลย รอบนี้
นี่เป็นคอนเทนต์ล้างจานครั้งแรกเลยนะเนี่ย โอเค เจฟฟี่จะพาคุณผู้ชมไปทิ้งขยะสำหรับถุงสีแดงเนี่ยมันอาจจะมีความหมายนะ Dangerous วิธีการทิ้งขยะแบบ ASQ คุณผู้ชมดูแล้ว มันซับซ้อนมาก เปิดประตูห้ามก้าวขาออกข้างนอก วางไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวมันจะมีแมจิกเกิดขึ้น มันจะหายไป 1 2 3 <laughs> ล้อเล่น แม่บ้านยังไม่มาเอามันจะหายไปยังไงอ่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ นี่จะเป็นเวลาที่สำคัญมาก ไป swab ครั้งที่2ห้องรกมาก ชุดที่จะไปตรวจ swab นะคะวันนี้ อันนี้อยู่ชั้น 32 อ้าว ห้องอยู่ตรงนี้เอง สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องทำอะไรบ้างคะ
เหมือนเดิมเลยค่ะ
เหมือนเดิมเลย แป๊บเดียวเลยใช่ไหมคะ ว่าเสร็จแล้วไล่กลับห้องเลยใช่ไหมคะ
โอเค แทนจมูกเป็นข้างไหนดีคะ
ได้หมดเลยค่ะ อ่ะหนูพร้อม
โอเคเสร็จแล้วค่ะ
อะไร จมูกเจฟฟี่นะคะ ขี้มูกและน้ำลายเอาไปเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะกับการ swab ครั้งที่2ครั้งนี้ก็เหมือนเดิมเลยเจ็บ มากตอนนี้เวลา 10:30 ไปนอนต่อก่อนเจฟฟี่กักตัววันที่6เอง ให้กำลังใจเจฟฟี่ รอดหรือไม่รอด เป็นอะไรที่แบบว่าไม่คิดว่าตัวเองจะอยู่ได้เลยการกักตัวตอนที่หาห้องใช่ไหมเจฟฟี่ก็แบบว่าดูโรงแรม ASQ นั่นนู่นนี่แล้วรู้สึกว่ามันยากมากเลยนะกับการที่จะต้องอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรบางโรงแรมเนี่ยเขาก็จะมีออกไปข้างนอกได้ออกไปข้างนอกในที่นี้ก็คือหมายความว่าแบบหลังจากที่คุณผ่านการตรวจโควิดรอบที่2ของเจฟฟี่มาในช่วงที่มันแบบระบาดหนักเขาก็เลยไม่ให้ออกไปไหนเลยเด็ดขาดอันนี้มาสก์หน้าก่อนวันนี้ก็ใกล้จะครบแล้วก็รู้สึกดีใจเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าเจฟฟี่จะกักตัวเสร็จแล้วออกไปยังไงอะแต่ที่นี่บอกเลยห้อง conrad สุดๆเลยคุณผู้ชม happy มากสบาย ขอเขาอยู่ต่อเขาจะให้ไหม <coughs> อยู่ไปว่า มาแล้วค่ะ มาคุณผู้ชม review chicken soup คือมันเป็นไก่แล้วมันก็จะมีมะเขือเทศแล้วก็มีอะโวคาโด
3 days later.
และแล้ววันนี้ก็มาถึง วันที่เจฟฟี่จะไปตรวจพร้อมหรือยังคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ มาแล้ว
โอเค โอเค <laughs> ให้จมูกฝั่งไหนดีคะ
ขอทำใจแป๊บนึง <coughs>
นะ
จ้าจ้า Oh my god
ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเราก็จะเป็นไทยก็จะไม่ไปแต่ละแต่แล้ว ค่อยๆเดิน อันนี้ออกมาเที่ยว และนี่ก็คือห้องของเรา ถ้าจะมองจริงๆก็คือแค่นี้ นี่ แค่นี้ จบเลย ทำดื้อห้ามซนเหลือของต้องเก็บอีกเยอะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคุณผู้ชมชีวิตทำอะไรบ้างนะ รอดูผลกัน วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วจ้า บอกลา Presidential Suite เดี๋ยวพาดูชุดก่อน ชุดเช็คเอาท์ โอ้โห คิดว่าจะไปเดินพรมแดง
คิดว่าจะไปเดินพรมแดง
ขั้นตอนก็คือถ้าคุณครบปุ๊บ6 โมงเช้าของวันถัดมานะ วันที่ 15 สามารถเช็คเอาท์ออกได้เลย โอ้ย bye bye ไปแล้วนะเครื่องออกกำลังกาย <laughs> ไม่รู้ออกกี่ครั้ง <laughs> ไปแล้วนะจ๊ะ เริ่มบ้าแล้วนะ อาบน้ำสระผมไลฟ์กินข้าวนอน แล้วก็อัดคลิปนอน <laughs> พอแล้วแหละ คุณผู้ชมเข้าใจแหละ